สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันที่ สถานที่ของเรียกว่าอะไร อาสมของปู่หลุบนะครับ สำหรับทางเส้นผ่านบ้านผือสุวรรณคูหานะครับ ถ้ามากิโลเมตร ที่ ประมาณนักยี่สิบเนี่ยครับ สามแยกกุจับนะครับ ก็จะเจอศาลแห่งนี้นะครับ เขาเรียกศาลปู่หลุบนะครับนี่ มาขอพรขอโชคขอลาภนะครับสำหรับรถที่วิ่งผ่านไปมาก็จะบีบแตรนะครับ เพื่อเป็นสัญญาณบ่งบอก ขอให้ลูกหลาน ไปปลอดไปรอดปลอดภัยนะครับ มีโชคมีลาภนะครับ ถูกหวยถูกรางวัลลอตเตอรี่อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ผ่าน นะครับแน่เรามาดูด้านในนะครับนะ นี่ครับคือตุ๊กตาสำหรับใครที่ผ่านมาขอพร มีโชคมีลาภแล้วก็นำมาแก้บนนะครับ มีทั้งไก่ ช้างม้าวัวควาย ทหารอ่าองครักษ์ประมาณนี้นะครับเนี่ย นะครับ อ่าเนี่ยครับ มันจะมีอารักขาตัวหนึ่งนี่หมาตัวดำๆเนี่ยครับมาอารักขาปูหลุบ โอ้โห ปู่ย่านะครับ ปู่ ปู่นะครับ มีทั้งปู่ทั้งย่าอ่านั่งอยู่ด้วยกันนะครับ ขออนุโมทนานะครับ สาธุลูกหลานมาถ่ายทำคลิปนะครับ เพื่อประกาศกิตติคุณปู่นะครับ กับย่า ให้ลูกหลานเดินทางปลอดภัยทำคลิปทำอะไรก็ขอให้เจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไปมีคนชอบดูนะ ถ้าถึงหนึ่งแสนซับ ภายในสิ้นปีนี้ลูกหลาน จะมานะครับ แก้บนนะครับ เล่าไหไก่ตัว พวงมาลัยสิบพวงนะครับ นะครับ นี่ดูคนที่มาแก้บนกับปู่นะครับ มาขอปู่ อ่า ขอโชคขอลาภหรือบนบาน อยากได้งานมาของานกับปู่นะครับ ปู่กับย่า นะครับแน่ นะครับ ถ้าจิตใจดีประพฤติอยู่ในศีลในธรรมนะครับย่าก็จะช่วยเหลือนะครับ อ่าไม่เป็นคนขี้เหล้าเมายา นะครับ อืม สำหรับคนที่มาแก้บนนะครับ นี่ นี่ เยอะแยะเลยนะครับ ช้างม้าไก่ นะครับสำหรับคนที่มาขอพร ขออะไรแล้วได้สำเร็จผลนะครับ อืม สำหรับคนที่ดูอยู่นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ อ่าเผื่อย่าจะดลบันดาลให้ขอพร ผ่านโซเชียลเลยนะครับ ขอพรย่าเลยปู่เลย อ่า ถ้าเรามีความลำบากมีความจำเป็นอะไรก็อธิษฐานเอานะครับ อยู่ที่ไหนก็สามารถอธิษฐานได้ ขอพรได้ นะครับ ตอนนี้พิกัดของศาล ย่าปู่หลุดปู่หลุบนะครับ อยู่ที่ถนน สุวรรณคูหาอำเภอบ้านผือ ใกล้ๆกับสามแยกอำเภอกุดจับนะครับ มาเส้นนี้ ไม่ไกลนะครับ ไม่ไกล นะครับดูนะครับ โอเค ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ